ในตอนที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราได้นะครับสร้างไฟล์ cost code ใน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็อ้างอิงมาจากเอกสารงานราชการนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาดูวิธีการ import นะนำเข้ามาใช้ในโปรแกรม SketchUp BIM Tool นะครับทำยังไงนะครับ สำหรับคนที่ใช้งานนะครับนะโปรแกรมนะครับ SketchUp BIM Tool นะ แล้วก็สำหรับตัวนี้คือตัวที่ต้อง take course กับเรานะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเรียนรู้ BIM นะ ก็ take course ก็ ในช่วงนะครับ Early Bird ก็ 2,990 บาท แล้วก็ราคาจริงๆก็คือ 3,710 บาทนะครับ ก็เรียนกันทั้งชีวิตเลยนะครับ เรียนไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีนักเรียนประมาณ500 คนแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก 2 เดือนนะเปิดครั้งหนึ่งหรือ 3 เดือนเปิดครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนคนทั่วไปครับที่ไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้ครับก็เรียกว่า Viewer คือตัวนะครับ Quick BOQ หรือ SketchUp BIM Tool ตัวนี้ครับ มันเป็นเครื่องมือ BIM นะ ที่พัฒนาโดยบ้าน SketchUp ของเรานะเพจบ้าน SketchUp นะครับ เป็นกลุ่มคนที่เริ่มต้นใช้งานโปรแกรม SketchUp ในวงการก่อสร้างนะครับ เป็นกลุ่มแรกๆของประเทศไทยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2011 นะครับ จนปัจจุบันนี้ในปี 2021 นะครับ เพจใน Facebook บ้าน SketchUp ของเรานะมีคนติดตามเกือบ 200,000 คนแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เงินสนับสนุนจากแฟนเพจนะครับ ในการซื้อหนังสือตำราหรืออ่านนะครับ ในคลิปของเราดูคลิปของเราแล้วก็นะครับ ซื้อการ์ดของเราที่มีบันทึกวิดีโอต่างๆนะครับ หรือ product ทั้งหมดนะครับของเราที่มีอยู่นะ ก็เราก็นำเงินส่วนหนึ่งนะครับนะมาพัฒนานะครับนะมีเยอะแยะเลย แล้วก็ BIM Tool ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มี Viewer ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคนที่มีนะครับที่ take กับเราประมาณ 500ถึง700 คนตอนนี้นะครับ ก็คลิกบริเวณนี้นะครับ ไอคอนนะ แล้วก็ ใส่ password เข้าไปนะครับ ก็จะเจอเครื่องมือ เดี๋ยวเรากำลังพัฒนาตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม แต่ที่แน่นอนครับให้เราคลิกไปที่ Quick BOQ นะครับ ใน SketchUp BIM Tool เนี่ยจะมี Quick BOQ สำหรับอันนี้เอาไว้สำหรับถอดวัสดุแล้วก็ราคาแบบ real time นะครับ แล้วก็ Quick Layout ตอนนี้เป็น beta อยู่ จะคลิกออกไปแล้วสร้างแบบก่อสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็ BIM Tool ตัวนี้เป็นเครื่องมือ BIM Tool นะครับ ที่เราดึงมาจาก Building Structure ของคนญี่ปุ่นนะครับ เป็น Open Source นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ก็คือ Windows นะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเจาะผนัง auto เลยนะครับ จะฉาบนอกฉาบในนะครับ จะมีผนังกี่ชั้นเนี่ยเจาะทีเดียวได้เลยครับ แต่เรากด Quick BOQ ก่อนครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Quick BOQ แล้วนะครับ ให้เปลี่ยนภาษาก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ถ้าคนที่เรียนในคลาสแล้วก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ ให้กดรูปฟันเฟืองตรงนี้นะ ฟันเฟืองนะครับ จะมี language ครับให้เราเปลี่ยนจากแต่เดิมเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ เข้ามาครั้งแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดจาก UI language เป็นภาษาไทย แล้วก็กด apply นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นภาษานะครับไทยทันทีนะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะทำงานนะครับ เราต้องการ cost code การโหลดง่ายมากครับ ให้เราคลิกเป็นคำว่ารหัสต้นทุน จากนั้นโหลดรหัสต้นทุนจากไฟล์ Excel นะครับ รหัสต้นทุนนะ แล้วเราก็ไปคลิกนะครับที่ตัว cost code ที่เราสร้างไว้ครับ แล้วกด Open แค่นี้นะครับ ก็เสร็จละ เราจะเช็คยังไงครับว่ามี cost code ครับ ปกติแล้วเราควรจะมีราคาก่อนนะ อ่ะผมกดชิ้นงานก่อนนะครับ กดบวก แล้วก็เพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือก แล้วก็สร้างขึ้นมาเลยครับ เมื่อเราใส่ข้อมูล Data เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เรียนในคลาสแล้วนะครับนะ จะรู้ว่ามันสามารถจะดึงข้อมูลได้ทันทีนะครับโอเค เมื่อมีข้อมูลหนึ่งแถวแล้วเราจะเช็คยังไงครับ กดตรงนี้ครับ double click นะ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้หนึ่งครั้งก็ได้ครับ แล้วพิมพ์เลขหนึ่งครับ เมื่อพิมพ์เลขหนึ่งปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นโค้ดขึ้นมาสองก็ได้ครับ กดปุ๊บสองเห็นไหมมันจะมีโค้ดที่ขึ้นด้วยสองของเราขึ้นมาครับ หรือเราพิมพ์ก็ประตูก็ได้ ประตูฟิลเตอร์คำแรกนะครับ มันจะมีนะครับ อย่างเช่นหน้าต่าง ผนัง ให้เราพิมพ์เข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นโค้ดเห็นไหมครับ get ไหมครับ ซึ่งโค้ดตรงนี้ของเราครับ มันจะเอามาใช้ในการจัดแจงหมวดงานนะครับ ซึ่งนี้คือการโหลดครับ ถ้าเราโหลดไปปุ๊บนะครับ นะ ปรากฏว่าถ้าเราอยากจะเพิ่ม สมมุติเราต้องการเพิ่มในส่วนที่เป็นยกตัวอย่างเช่นนะ สมมติผมต้องการจะเพิ่มในส่วนที่เป็นงาน อาจจะเป็นงานอะไรดี อาจจะเป็นโค้ดใหม่เข้ามา อาจจะเป็นงานอะไรดี งานก่อสร้างงานติดตั้งระบบดาวเทียม สมมตินะ อันนี้ผมมั่วๆนะ ผมพิมพ์หาคำว่าดาวเทียม ไม่เจอ เราก็แค่กลับไปที่ Excel ครับ แล้วเราก็ใส่นี่ครับ งานอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็เพิ่มเป็น 0 2 2 1 นะครับเป็น 0 ดึงลงมาดีกว่าง่ายดี 0 3 0 1 03 จุด งานเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้คือใส่มั่วๆให้ดูนะว่า มีโค้ดใหม่เข้ามาครับ ก็กลายเป็นนะครับ ก็นี่เป็น 003.01 งานติดตั้งอุปกรณ์ดาวเทียม อ่ะโอเคครับ แต่นะครับถ้าเรากลับไปที่โปรแกรม SketchUp ครับ เราพิมพ์หาคำว่าดาวเทียม มันจะไม่เจอครับเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตครับ วิธีการคือนะครับเราต้องเซฟไฟล์นี้ไว้ครับเซฟ แล้วเราก็ไปโหลดใหม่ครับ รหัสต้นทุนโหลด แล้วก็โหลดไฟล์ใหม่ครับเข้ามา แล้วตอนนี้ครับเวลาเรามองหาคำว่าดาวเทียมครับ โดยหลักการแล้วถ้าไม่ผิดนะครับเราต้องหาเจอครับดาวเทียม เห็นไหมครับงานติดตั้งอุปกรณ์ดาวเทียมก็จะโผล่ขึ้นมา และนี่คือหลักการง่ายๆครับในการทำงานนะครับซึ่งดาวเทียมไม่มีอยู่แล้วถูกไหมเราแก้คืนครับแล้วก็มาลบทิ้ง delete ครับ แล้วก็ save เมื่อ save นะครับกลับไปที่นะครับในส่วนที่เป็น SketchUp ครับเราก็มาที่รหัสต้นทุนครับแล้วก็ กดโหลดครับ นะครับแล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะคลิกขวาครับแล้วก็ลบไปเลย เรียบร้อยครับและนี่แหละครับคือการนะครับทำงานของเรานะ cost code ครับ ในตอนต่อไปนะครับเราจะเริ่มต้นเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถือโอกาสเลยนะครับมาสอน วิธีการใช้งาน QuickBOQ นะครับสำหรับ นักเรียนในคลาสนะครับนะที่แล้วก็คนที่ใช้ SketchUp จากบ้าน SketchUp ด้วยนะต้องบอกไว้ก่อนว่าใครซื้อโปรแกรม SketchUp จากเพจบ้าน SketchUp หรือบริษัทบ้าน SketchUp จำกัดนะครับเราจะแจก QuickBOQ ให้นะครับทุกคนเลยรวมถึง SketchUp BIM Tool ด้วยนะครับใครซื้อ Sketchup จากเรานะครับนะก็จะได้ฟรีไปด้วยนั้นตอนนี้ใครที่กำลังที่ใช้อยู่นะครับหลายพันคนนะครับก็ดูคลิปต่อไปของเรานะครับเราจะสอนวิธีการใช้งาน QuickBOQ ซึ่ง QuickBOQ นะครับจะทำงานในการถอดวัสดุอุปกรณ์ราคาต่างๆนะคิดราคาด้วยนะคือถอดปริมาณด้วยแล้วคิดราคาได้ด้วยนะใส่เปอร์เซ็นต์ waste นะครับใส่ factor นะครับใส่สมการ Excel คำนวณนะครับโน่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับแล้วบอกง่ายจริงๆครับแล้วก็ถอดได้ อะไรก็ได้นะครับใครจะเขียนวิธีไหนก็ได้จะเป็น plugin หรือไม่ plugin ก็ได้เขียนธรรมดาก็ได้เขียนแบบ เลิศเลออลังการดึงไฟล์มาจาก Revit ก็ได้ Archicad ก็ได้นะครับหรือ Tekla ก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยครับนะครับเรามาดูนะในคลิปต่อไปนะครับแล้วสำคัญคือการลิงก์เข้ากับ Cost Code ครับ